ครับ กราบสวัสดี ช่วงเช้าของวันที่ 26 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 กราบสวัสดี FC ทุกท่านครับที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่องกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 2 ครับพี่น้องครับ ก่อนหนึ่งก็ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องว่าเมื่อเช้าผมก็เปิด ขายยกชุดเนาะครับบัดนี้ก็พอดีมี FC ทาง ซีคิวเพิ่นปิดแม่ลูกโคมเขาไว้ครับเพิ่นขอแยกเพิ่นไถ่ชีวิตไปเลี้ยงแล้วครับพี่น้องครับเพิ่นว่ามันอยู่โดนแล้วเหลือตนมัน บัดนี้เหลือแม่สาวน้อยแม่เดียวครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นก็ต้องนำเรียนว่าเป็นงัว ส่งฟรี200กิโลเมตรเด้อครับเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับ เกิน200กิโลเมตรก็ส่งครับพี่น้องครับแต่ว่าถ้ามันเกินกันนาเจียก็ต้องมีค่าน้ำมันเพิ่มด้วยครับพี่น้องครับ บ่หลายใหญ่ห้างบ่ราคาขายด้วยครับ แม่สาวน้อยลูกผสมบามัน อายุ9 เดือนครับที่ว่าสะดือเทียนด้วยครับพี่น้องครับผมก็เว้ามาหลายคลิปแล้วครับ เอาไปเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์ได้ครับเกิดจากแม่พันธุ์ตัวใหญ่ด้วยครับแม่เพิ่นสูง150พุ่นเลยครับแม่ตัวนี้แม่เพิ่นเฒ่า บัดนี้แม่เพิ่นไปเที่ยวเวียดนามแล้วครับถ้าเว้าตรงๆภาษาว่าไปเที่ยวเวียดนามคือไปลงขาสัตว์แล้วครับพี่น้องครับ บัดนี้ ผมก็เลยไถ่ชีวิตลูกเพิ่นมาไว้ ราคาขายนะครับพี่น้องครับเอาไป 9,000 บาทครับ 9,000 บาทซื้อๆนี่ครับพี่น้องครับส่งฟรีบ่ให้โทษทีครับส่งฟรีบ่เกิน200กิโลเมตรนะครับพี่น้องครับ ถ้าเกินก็ต้องมีค่าน้ำมันนะครับพี่น้องครับเพราะว่าผมขายในราคาแบ่งปันขายถือๆไปเลยครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมา 065-207-6884 ด้วยครับพี่น้องครับ พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยด้วยครับพี่น้องครับสูงกว่าเมตร15บวกนะครับพี่น้องครับเมตร15บวกไปหาเมตร20เคียงๆเนี่ยครับพี่น้องครับผูกลามได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ หน้าเขาดีหน้าตาดีครับพี่น้องครับเนื้อหนังกับพ่อเลี้ยงเป็นแม่พันธุ์อยู่ครับพี่น้องครับ อันตัวไส้ดือนี่มันไม่มีปัญหาอย่างหรอกครับพี่น้องครับที่ผมบอกว่าไส้ดือเทียนคือว่า มันเป็นไส้ดือม้วนไหมครับพี่น้องครับมันบ่ได้มีปัญหาอย่างมันบ่ได้บวมได้หยังหรอกครับพี่น้องครับแต่ว่าก็ต้องแจ้งพ่อแม่พี่น้องให้ทราบ ถ้าบ่แจ้งนี่ก็ที่อันนี้ครับพี่น้องครับนี่ พอดีเว้าเรียงเกี่ยวกับสะดือผมสิ บอกเป็นเจ็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับที่ผม มีประสบการณ์มาครับ ตัวที่ว่า งัวที่ว่าไส้ดือสีบวมหรือว่าเลี้ยงบ่ใหญ่หยังประมาณนี้ พอมีพี่น้องมาจับมึงสิครับพี่น้องครับ ถ้ามันบ่หุ่มนี่ครับตัวไส้ดือนี่ถ้ามันบ่สุดนี่ แสดงว่ามันสีบวมไปหนาครับพี่น้องครับพอมันสียาวลงมาสิแต่ว่าถ้าจับปุ๊บถ้ามันสุดนี่บ่เป็นหยังครับพี่น้องครับ แม่นเอาไปเลี้ยงกับบ่เป็นหยังครับอันนี้คือขอแนะนำเลยครับพี่น้องครับ บอกเป็นเจ็ดความรู้เล็กๆน้อยๆครับ นี่ครับแค่ 9,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาได้ตลอด24ชั่วโมง 065-207-6884 พิกัด อย่างที่ผมนำเรียนไปครับพี่น้องครับกฎกติกาทั้งข้อก็เช่นเดิม อย่าโทรเล่นโทรตั๋วโทรต้มกันครับอย่าโทรความสะใจครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็ ข่าวดีเนาะเพราะว่าทั้งภาครัฐเพิ่นกับ หยุดระงับการนำเข้างัวพม่าแล้วครับพี่น้องครับ เว้าเรื่องสาเหตุ เพิ่นบ่นำเข้าแล้วบัดนี้งัวไทยก็สิมีราคาได้ครับพี่น้องครับเพราะว่างัวไทยก็สิได้ส่งออกคนลากหญ้าก็สิลืมตาอ้าปากได้ครับพี่น้องครับ เพราะว่างัวพม่าก็บ่ได้ต่างจากงัวไทยพื้นบ้านเฮางัวไทยขี้แกนเฮาดอกครับพี่น้องครับที่เพิ่นไปนำเข้านี่ก็คือ ราคามันถูกแล้วครับพี่น้องครับ ราคามันถูกกับไอ้ บัดนี้ ผู้ประกอบการก็อยากได้กำไรหลายก็อยากนำเข้าแหละครับพี่น้องครับถ้าว่าตรงๆครับแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้ในประเทศไทยก็ต้องซอยกันครับพี่น้องครับก็ต้องมาผลักดันงัวบ้านเจ้าของครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าสิไปงัวประเทศอื่น มาส่งออกแล้วปล่อย ประชาชนตายนี่ก็บ่ดีครับพี่น้องครับ ต้องซอยประชาชนคนรากหญ้าบัดนี้ประชาชนคนรากหญ้าเฮาก็สิ ดีขึ้นแล้วครับเพราะว่า จำนวนงัวที่ส่งออกแต่ละเดือนนี่ก็บ่น้อยครับบัดนี้นายทุนก็สิ หาซื้อครับพี่น้องครับเฮาก็ ถ้าบ่ได้ราคาเฮาอย่าเพิ่งขายประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับพอใจเฮาจงขายได้ครับพี่น้อง อันนี้ผมขายให้ในราคาแบ่งปันครับแม่สาว9 เดือนแค่9,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับโทรมาได้ตลอด24 ชั่วโมงขออย่างเดียวอย่าตั๋วอย่าต้มกันครับพี่น้องครับผมบริการเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ